นิสสันฟรอนเทียร์นาวาร่าใหม่กระบะเกียร์หกสปีดครั้งแรกของเมืองไทย
สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วกับ Navigator ในช่วงฤดูร้อนสุดๆแบบนี้นะครับร้อนแต่อากาศนะครับอย่าใจร้อนตามล่ะ และในครั้งนี้ Navigator จะพาทุกๆคนไปที่จังหวัดสระแก้วครับผมจะพาทุกๆคนไปแวะเยี่ยมชมละลุ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลังจากนั้นนะครับผมจะออกเดินทางต่อเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางของ Navigator ก็คือที่คลองตีนช้างซึ่งแถวบริเวณนั้น จะมีหน้าผาหนึ่งหน้าผานะครับชื่อผาผึ้งจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของอุทยานแห่งชาติปางสีดา ตรงเขาม่วงได้เลยครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพร้อมกับ Navigator ไปกันเลยครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราจนถึงจังหวัดสระแก้วเส้นทางหลวงหมายเลขสามสิบสามจนถึงแยกวัฒนานครแล้วเลี้ยวซ้ายใช้ทางหลวงหมายเลขสามเก้าหนึ่งแปดและสามสามเก้าสามเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งครับใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดหกก็จะถึงแล้วครับที่นี่บ้านคลองยางและบ้านหนองผักแว่น ประตูสู่ละลุครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งณที่แห่งนี้อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ไปพร้อมกับ Navigator ครับผม ตอนนี้นะครับผมได้ขับรถเข้ามาถึงประติมากรรมเสาดินทางธรรมชาติที่เรียงรายอยู่กลางทุ่งนา คล้ายกับห้องที่ลี้ลับซับซ้อนเหมือนมีอะไรบางอย่างชวนให้น่าค้นหาอย่างมาก ลักษณะของดินที่นี่ เหมือนเป็นปราสาทดินเก่าแก่ในยุคโบราณ และเมื่อพื้นผิวของละลุยิ่งกระทบกับแสงแดดที่เจิดจ้า ทำให้เราเห็นเสาดินเป็นสีทองตัดกับสีท้องฟ้า ไปยิ่งทำให้เกิดความมหัศจรรย์ความสวยงามที่ผมเองก็หาคำอธิบายไม่ได้ ถ้าไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนี้
เดินทางไปตรงนี้ ฟ้าที่ฝันนั้นรออยู่คง
สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับ หนูมาเที่ยวเหรอครับ
หนูเป็นยุวมัคคุเทศก์ค่ะ วันนี้หนูจะพาพี่ติ๊กเที่ยวค่ะ
พาพี่ติ๊กเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ เที่ยวละลุค่ะ
อืมได้เลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคครับ
ดาวที่พลางเปล่าที่ปลายฟ้า ไปให้สุดฟ้า
สูตรใหม่ คอเรต ออเรนจ์มิ้นท์
ไปจนสุดฟ้า
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าละลุล่ะ
ละลุเป็นภาษาเขมรแปลว่าแผ่นดินทะลุค่ะ ซึ่งเกิดจากการพังทลายของดินศิลาแลงนะคะ จากการกระทำของแรงลมและน้ำฝนค่ะ รวมทั้งการกัดเซาะทางเคมีของดินศิลาแลง ซึ่งสะสมตะกอนดินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี แล้วส่วนดินที่อ่อนนะคะ ก็จะไหลลงมากับน้ำลงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วส่วนที่แข็งนะคะ ก็จะคงอยู่เป็นสภาพนี้นะคะรูปลักษณ์อย่างนี้ค่ะ และบริเวณที่มีละลุมากที่สุดนะคะ ก็คือเทือกเขาพนมดงรักค่ะ ที่ตำบลทำราช ส่วนหมู่บ้านที่มีละลุมากและก็กว้างที่สุดก็คือหมู่บ้านคลองยางหมู่บ้านหนูเองค่ะ
หนูเป็นคนที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนหมู่บ้านคลองยางค่ะ หมู่บ้านที่มีละลุกว้างและมาก และก็สวยที่สุดเลยนะคะ
โอ้โหเจ้าไปเลยแล้วยังพอเวลาที่มีคนมาเที่ยวเยอะๆแบบนี้นะครับหนูรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่แหล่งท่องเที่ยวของเรามีคนมาเที่ยวเยอะค่ะ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านของเรามีรายได้เสริมด้วยค่ะ อย่างเช่นว่าชาวบ้านนะคะก็จะเอารถอีแต๊กไปประจำไว้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของเรา เพื่อที่จะพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมละลุค่ะ แล้วก็มีการทอเสื่อด้วยนะคะ ทอเสื่อกก ทอผ้า เครื่องจักสาน ซึ่งเป็นฝีมือของชาวบ้านล้วนๆเลยค่ะ
แล้วหนูจะมีวิธีที่ทำให้พวกเราเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลรักษาและรู้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะหนูก็จะให้คำแนะนำเขาว่าไม่ควรจะทิ้งขยะแล้วก็ไม่ควรจะขึ้นไปปีนป่ายบนละลูนะคะเพราะว่าจะทำให้ละลูเนี่ยหักพังได้ง่ายค่ะ เราควรอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้เที่ยวชมนะคะเพราะว่าละลูนี่คือมรดกของทางหมู่บ้านเราเลยนะคะหนูสังเกตเห็นนะคะ ชาวบ้านเขาจะมาทำนาข้าวใกล้ๆกับละลูค่ะหนูคิดว่าอาจจะทำลายละลูได้นะคะบางทีเขาไถนาเขาอาจจะไปชนละลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะละลูหักไปเลยอะค่ะ
ไถนาที่กบละลุไปเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะหนูก็เลยอยากให้ชาวบ้านทำนาหางละลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอเวลาที่หนูเป็นสาวน้อยยุวมัคคุเทศก์เนี้ยครับหนูก็ทำช่วงวันไหนบ้างคะ
ก็ทำงานช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างก็หารายได้พิเศษด้วยค่ะ
ก็จะมีสาวสาวจากโรงเรียนบ้านหนองผักแว่น
บ้านหนองแว่นค่ะ
อ่าครับ
พี่คะตรงนี้ค่ะคือ เอ่อหลังจากที่ชาวบ้านเขาสีข้าวเสร็จแล้วกองฟางเขาก็จะเอามาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็มาเผาค่ะกองฟางก็ติดกับเรารู้แล้วรู้ไหม้ไปด้วยเลยค่ะรู้ไหมคะ
โอ้แซดเลย
ค่ะ
เออ
สีของละลูนี่เหรอคะ อยากรู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้สิคะ
เหมือนกับมันจะแบ่งอายุของละลุนะคะ
ค่ะ มีสีอะไรบ้างอะคะ
มีสีดำสีเหลืองสีแดงอะค่ะ
อย่างที่เห็นสีเนี่ยค่ะดำๆข้างๆเนี่ยใครไปขีดเขาไว้อะครับ
มัน ไม่มีคนขีดหรอกค่ะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของมันเนี่ยค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
และข้างบนนี่คืออะไรครับ
ข้างบนนี้มันคือหมวกเหล็กอะค่ะ เหมือนกับมันเป็นกรอบป้องกันพวกละลุข้างล่างไง ขึ้นไปเหยียบดูดูมันก็ไม่พังลงมามันแข็งค่ะ
พอถ้าเหยียบ แข็ง โอ้นี่หลุมอะไรอะคะ
กระโดดลงไปดูไหมคะ
โอ้ยมันสูงนะคะ
อ๋ออันนี้มันเป็นหลุมที่ เป็นที่มาที่จะเกิดและรู้นี่แหละค่ะก็คือน้ำมันกัดเซาะลงไปเห็นไหมคะเป็นเส้นๆค่ะ
ถล่มลงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะมัน
นี่คือเริ่มจากเล็กๆ
น้ำมันกัดเซาะค่ะเริ่มจากเล็กๆไปอย่างนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพื้นดินที่ปัจจุบันเนี่ยมันคือตรงที่เรายืนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
แล้วพอเราเซาะไปปุ๊บก็จะลงไป
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ทั้งหมดกว้างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ดินที่เราเดินมามันนุ่มมีฝุ่นเยอะๆอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นส่วนที่ ส่วนที่ไหลลงจากเรือรู้ไปนี่แหละค่ะ
เป็นดินส่วนอ่อน
ค่ะดินส่วนอ่อน
ดินส่วนที่แข็งๆก็ยังเป็น
คงอยู่เป็นสภาพนี้ค่ะ
คงอยู่ ครับ
เดินทางไปทั่วทุกทิศธรรมชาติชีวิตมากมายให้ค้นหา ขวัญใจชาวบ้านป่าที่เดินทางมาฝากใจเอาไว้ แสงเดือนแสงตะวันนำทางจนฟ้าลุ่งสางพี่ไม่เคยหวั่นไหว เจอน้องคนงามขวัญใจหัวใจพี่คลายจะเดินหลงทาง ไอ้หนุ่มผ้าพันคอคลองใจออกท่องเที่ยวไป
สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะค่ะ
พี่ติ๊กอย่าลืมกลับมาเที่ยวอีกนะคะ
เลย
บ๊ายบายค่ะ
วันนี้พี่ขอได้น้องมาร่วมทางไอ้หนุ่มผ้าพันคอรอนางบางครั้งไกลห่างใช่ว่าเป็นคนเจ้าชู้แอบรักน้อง
เค เอ Sunblock โลชั่นกันแดด เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ กันน้ำเต็มประสิทธิภาพไปทุกที่ที่มีแดด
ไปจนสุดฟ้า